นี่ก็ผ่านมาได้สักพักแล้ว ยอด subscribe ของแต่ละช่องเป็นไงบ้างวะ ทัพทีม
ค่ะ ของ Epic Toy ก็ขึ้นมาแค่สองพันเองอะพี่
เพื่อนพุงอะ
ไม่ขึ้นเลยโคตรเซ็ง
เดี๋ยวสแน็คเราวะ
ขึ้น
เฮ้ยต้องงี้ subscribe ขึ้น
ผมเนี่ยขึ้นเลยจะโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ถ้าเราโดนไล่ออกจริงๆจะไปทำอะไรกันวะเนี่ย
กูคิดไว้แล้ว กูจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกูว่าทำอร่อยสุดแหละ
พี่ก๊อฟถ้าพี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะผมขอไปขายน้ำที่ร้านพี่ได้ไหมกระเจี๊ยบลำไยโอเลี้ยงผมจอง
เฮ้ยงั้นหนูขอไปขายลูกชิ้นที่ร้านพี่ด้วย
เออลูกชิ้นลูกชิ้น
เดี๋ยวจะนี่จะมากันหมดเลยหรือไงเนี่ย
มึงขายเสร็จกลางคืนตอนเช้าเหลือมึงก็เอามาใส่บาตรกูด้วยแล้วกัน กูคงไปบวชอะ
โอ้โห มันมันเศร้าขนาดนี้วะ
เฮ้ย พวกมึงตื่นกันได้แล้ว มาคิดบ้าคิดบออะไรอย่างงี้เนี่ยเราจะเป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้ เดอะสกาฟิล์มต้องเป็นของเรา มึงท่องไว้มึงจำไว้ให้ขึ้นใจ และตอนเนี้ย มันถึงเวลาแล้วล่ะเว้ยจำได้ไหม ที่เราให้ไปมาท้าชกแกบี้
อืม
พี่จะเอานักมวยตัวจริงขาโหดมาเว้ย
พี่จะเอาใครมา
เอ้าไอ้ปอน นึกถึงนักมวยนึกถึงใครรู้จักไหมบัวขาวอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถ้าเขามานี่โคตรโหดเลยนะบัวขาวอ่ะ
อ้าเขาไม่มาเฮีย
พูดทำไมอะ
แต่คนที่มา เขาชื่อว่าบัวเผื่อน ศิษย์เจ๊ใหญ่ไข่เค็มใหญ่โฟไม่งอกไม่พริกไม่ถั่วไม่แดกในไอ้สัตว์
โอ้สุดยอดไปเลย
สุดยอดแห่งความโหด
สุดยอดเลยความปัญญาอ่อน นักมวยยี่อะไรชื่อมึงมั่วซั่วมาก
เออ
อืม ชื่อในวงการเขาอาจจะยาว แต่มึงเรียกเขาสั้นๆได้ว่า บัวเผื่อนเขื่อนแตก
โอ
อุ้ย
้
สถิติไม่ธรรมดานะเว้ย ชกร้อยครั้งน็อกเก้าสิบเก้าครั้ง
ชนะน็อก
แพ้เลยสัตว์
อุ้ยแล้วมันจะไปชนะได้ยังไงเนี่ยพี่ยีน
ไอ้หนึ่งครั้งที่เขาชนะเนี่ยแหละ มันทำให้เขาต้องติดคุก เพราะว่าเขาอะต่อยนักมวยตายคาเวทีเลยเว้ย
โอ้ย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่เบียร์ตายสิไงแก่แน่นอน ฉลองดิ
ชนไข่ชนไข่
แจกเลยแจกเลย
ฉลอง เฮ้ยไข่ไข่ปาร์ตี้ไข่
เฮ้ย เพิ่มไปนั่งที่
นั่งก่อนค่ะพี่
เออทุกคน ไอ้เรื่องที่ไปท้าต่อยอ่ะ พี่ว่า พี่จะไม่ลงชกว่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
พี่ลองไปดูข้อมูลนะ ไอ้บัวเผื่อนอะไรเนี่ย มันคือนักมวยจริงเว้ยแล้วมันโหดมาก ถ้าพี่ขึ้นชกนะมีหวังพี่ตายแน่เลยว่ะ
โอ้ยอ้าวแล้วที่แบบเก๋ไก่เขาฝากชีวิตไว้กับพี่เนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ยเขาไม่เสียใจแย่เหรอพี่
ใจใจหน่อยดิพี่
เออ
เออพี่ลูกผู้ชายอ่ะฆ่าได้หยามไม่ได้ เออนะ
แต่มันมีเวลาอีกแค่สามวันเองอะ
อุ้ยทันพี่ไม่ต้องห่วง ผมเตรียมครูมวยมาให้พี่แล้วครูมวยคนนี้เขาเมเนจเวลาได้ดีมากและเขาฝึกฝนนักมวยมามากกว่าเก้าสิบเก้าคนชนะน็อกทุกราย คนนี้นะจะทำให้พี่เก่งกว่าปลาเกียว
เฮ้ย
หมัดคมเขี้ยวกว่าศรีสะเกษ ทุเลศเหมือนโดนไม้ไทสันกัดหู
โอ้ยเอามาทำไมล่ะทุเรศแบบนั้นอ่ะฮะ
เออแต่ไม่เป็นไร ครูมวยคนนี้เขามีท่าไม้ตายเด็ดที่จะทำให้พี่สามารถพลิกนรกเอาชนะนักมวยสุดโหดคนนั้นได้
อย่างนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย
เพื่อเก๋ไก๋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 เอาวะ
ชกก็ชก
เต็มที่
เละแน่มึงเละ เละแน่ เละเลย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 
ยิน บี้ไปจ้างครูมวยมาทำไมวะมันจะให้พี่บี้ต่อยตายหาคาเวทีเนี่ยเหรอ มันเป็นแผนน้องปิงปิงพี่ลองคิดตามนะ
อ่า
เราเอาครูมวยมาเอามาทำไม เอามาซ้อมมวย
อืมใช่
พอพี่บี้มันซ้อมมวยมันเริ่มหมดแรง พอเริ่มหมดแรงปุ๊บไปชกจริงๆนักมวยของจริงต่อยมันกระทืบมันเหยียบมันตายคาเวทีดิวะ
อ๋อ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 
ใช่ไหมนี่และครูมวยที่ผมเอามานะปัญญาอ่อน
ครูเก๊เหรอ
ปลอมด้วยเออครูปลอม
พี่จะสงสัยอะไรเยอะเนี่ยโอ้
เอาก็สงสัยมันตั้งกี่แผนแล้ววะ
เชื่อมือพี่ชายผมผมรับประกันเฮ้ย
เชื่อตลอดเลย
มาแล้ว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 
อุ้ย ผมน่าเครียดมาเลยไหม ครูดีครับ
ตายแน่
เอาการออกให้กูหน่อย
อ๋อ
<laughs> ครูเนี่ยบนเวทีชื่อว่าป้อแป้สิทธิ์ดักแด้ดักลัง
โอ้โหฟังแล้วกูท้อแท้เลยชื่อป้อแป้
คือชื่อในวงการ
ครับครู
เออยิน
ครับพี่
ว่าแต่ครูมวยที่นัดไว้อะมากี่โมงอะ
ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นจริงเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
เจอหน้าก็ทักทายกันแล้ว
สวัสดีครับครู
สวัสดีนี่ครูเอง
ครับอันนี้ครูครูครูป้อแป้ครับ
ไอคนนี้เหรอที่ครูต้องมาสอนมวยมันอะ
ใช่เลยฮะ
พอพอได้ไหมครู
ก็พอได้นะนี่วันนี้ครูก็จัดมาเต็ม
เต็มยศ
นี่นี่ เห็นเส้นล่างนี่ไหม
โอ้โหเข็มขัด
เส้นล่างเนี่ยจากราชดำเนินที่บ่านี่ ลุมพินี
แชมป์ทั้งสองสนาม
เช่าเข้ามา ของจริงเก็บไว้ที่ค่าย ภูมิใจที่สุดในชีวิตน่าจะเป็นอันนี้ แชมป์เยาวชนอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี
โอ้โหนี่ต่อยชนะน็อกตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
แชมป์ไหว้ครูนี่แหละ เอางี้แล้วกันจะซ้อมมวยใช่ไหม
ใช่ครับครู
อ่ะ เอาของแต่งตัวครูออกไปหน่อย แม่หน้ามันเริ่มมืดไปมันของเยอะไปหน่อย พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับครู
ไอการซ้อมมวยเนี่ยกูจะบอกให้หลักสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การซ้อมท่ามวยนะ หลักสำคัญมันอยู่ที่การไหว้ครู
ไหว้ครู
เราต้องนึกถึงบรรพบุรุษนึกถึงครูมวยทำตามครู
แต่แต่ครูครับคืออีกสองวันจะชกแล้วครับ
ไม่ต้องพูดวันชกไปซ้อมก่อนล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงพอท่าแรกคือท่าสาวน้อยประแป้ง ตั้งท่า เอามือขวามา หยิบตลับแป้งที่หลัง มา ไม่ได้
ยังไงครู
หน้าไม่ได้ เล่นหน้าหน่อยสิ อ่ะไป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 สลับมือสลับมือไปสลับมือ ใช่ไปอ่ะท่าสุดท้าย ท่านี้มีชื่อว่าพระรามแผงสอน
พระรามแห่งสง
ทุกคนดู ครับ ขอให้ทุกคนทำตาม ถือสอน ง้างมา หยิบคันธนู
อุ้ยพระรามเข้าอุ้ย อุ้ยพระรามเข้าอุ้ยอุ้ยพระรามเข้าแล้ว อุ้ย
โอ้ยเข้าเฮียอะไรมาช่วยดึงกูขึ้นก่อน
เอา ไม่ใช่ท่าเหรอครู
ท่าเฮียอะไรเก๋าแดก ที่ครูสาธิตไปเมื่อกี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับครู
เธอเชื่อมั่นในตัวครูอีกสองวันน่ะ เธอชนะแน่นอน
จะรอดจริงเหรอวะยิน
เฮ้ย ต้องได้ดิ
เฮ้ย ดีไงดีไงมาแล้วอะไรก่อนหลังครู
นี่นี่ไง โอ้สาย
อ๋อเชื่อมั่นในตัวครู
ครับครู
นี่แหละเราต้องเชื่อ
อะไรอะไรอะไรมงคล
อ๋อ
อะไรอะไร
ไม่มีไม่มี
ไอ้ช่วย เอ้ หลังจากที่ซ้อมไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาลงนวมกันสักที
จัดไป
พร้อมแล้ว ขออาสาสมัครหนึ่งคน
ผมเอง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 ครับ
เอางี้พี่ไม่ต้องแย่งกัน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองดีกว่า
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าพี่ดีกว่าปอนเดี๋ยวพี่ขอต่อยพี่เอง
พี่เองพี่หมัดหนักพี่หมัดหนักมาก
ไอพี่
ครับ
คนรักมึงเยอะนะเนี่ย ดูแล้วจากใจล้วนๆเลย <laughs> ดีมากแต่ดูแล้วถ้าพวกเองเข้ามาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้บี้จะบอบช้ำเกินไปในออฟฟิศนี้มีสาวๆสวยๆสักสองคนไหม
อ๋อ มี
อ่ะเรียกเอามา
นักมวยคู่เนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นสาย fighter ฉายาเขาทับทิมท้วมถมถุย
โอ้โห
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วกระโดดทับทีตายอ่ะ
ไอคนนี้ต้องน่ากลัวกว่าคนแรกแน่ๆมันชื่อว่าอะไร
ออมมี่อึบอุ้ยอ้าย
สาวๆเตรียมพร้อมเดี๋ยวครูขอบีบนักมวยครูก่อน จำไว้นะการต่อสู้เนี่ยต้องมีรุกและรับครับวันนี้เราจะซ้อมกันเป็นรับไว้ก่อน ไม่ต้องตอบโต้โดนต่อย
ชัวอะไรกัน
เข้าตามแผนเป๊ะ ทีที อู้
มันจะไม่แรงไปเหรอพี่ยิน
นี่ มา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 นวมพวกมึงอะ นี่แหละมึงตายมึงตาย ทุกหมัด ต่อยด้วยความแค้น บริษัทต้องเป็นของเรา
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เข้าที่ ระวัง ไป มวยนี่ก็เคิม กติกาวันนี้มีอยู่แว่
ว่า
นี่ไหวพริบต้องมา วันนี้เราจะซ้อมกันเป็นนักมวยฝ่ายรับเราจะไม่มีการตอบโต้คู่ต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นโอเคประจำที่ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะบี้
ครับ
ห้ามตอบโต้
ครับ
รับอย่างเดียว
ครับ
พร้อมนะ ยกที่หนึ่ง เริ่ม นี่นี่แบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย ไอ้มันครับ
อาจารย์บอกแล้วสุดยอดนี่สอนมา
เอ้าเก๋ไก๋มาแต่เมื่อไหร่คะ
เก๋
เก๋ไก๋ เก๋ไก๋
อ้าว
โอ้ยโอ้ยปอนปอนเบาๆโอ้ยมันมันระบมอยู่
โอ้ย
ยินดูดิ โอ้หมัดออมทับทิมโคตรหนักเลย
ไม่ตายก็บุญแล้ว
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรก็ดีแค่ไหนเล่า
เออไม่เป็นไรก็ดีแค่ไหน
โอ้ยโอ้ยว่าแต่ครูครับ อีกสองวันเนี่ย ผมจะก็ต้องขึ้นชกแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ลองลง ลงนวมต่อยเลยอ่ะ
ครูว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เธอจะได้เป็นฝ่ายลุกสักที ลุกขึ้นมา
ขอบคุณครับครูขอบคุณสำหรับโอกาส
เติมพลังเติมพลัง
เป็นไรอ่ะ
อืม ความ
เนี่ยแป๊ะดูดแหนมครูจะสอนท่าไม้ตายเธอสามท่ามันคือศึกแม่ไม้มวยไทย
ครับครู
ท่าแรกหักงวงไอยรา ลองเตะครูมา เฮ้ยเฮ้ย เป็นไง ท่าที่สองปักษาแหวกรัง ปล่อยมาที่ครูสิ เฮ้ย ท่าสุดท้ายท่านี้คู่ต่อสู้เจอเป็นต้องสยบต้องน็อกลงคาเวที จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหาง
เล็งไปที่จุดตายคู่ต่อสู้อย่าให้เขาตั้งตัวม้วนตัว
เฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวเว้ยนิดเดียวเลย
ขอโทษที่หางกูสั้น
เป็นหางจิ้งจกเลย
ใช่ครูไม่ได้ใช้ท่านี้มานานแล้ว จำได้ไหม
จำได้ครับ
ครูมีศิษย์เอกคนหนึ่งที่จะมาให้ประลองยุทธกับเธอ อ่ะเปิดตัว ปิ๊งปิ๊งศิษย์ปุยนุ่น
เฮ้ย
นึกว่าค่ายกูมีกูปัญญาอ่อนคนเดียวแล้วนะ มีหน้าไม่โตสักทีที่เลี้ยงแย่งแดกตลอดเลย
เฮ้ย
นี่นี่แนะนำตัวหน่อย
รู้จักไหม ปุ้งปิ๊งสิทธิ์ป้อแป้
อ้าว
ไม่ใช่ปุยนุ่นเหรอ
อ้าวแสดงว่ามันไม่ได้ฟังกู พร้อมต่อยยังพร้อมไม่ใช่
ฮะ
ให้มันเป็นกระสอบทรายไม่ได้มาต่อยมวย
อะไรนะ
กระสอบทรายมึงใส่กระจับใส่นวมมาทำไมเนี่ย
ทำไมไม่ได้ต่อยเลย
อดทนเลย ไปกระสอบทรายก็เป็นไป เดอะสกาฟิล์มต้องเป็นของเรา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 
ว้าย ต่อยแล้ว
พร้อมนะ
พร้อม
จำที่ครูสอนได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
ท่าแรกหักงวงอายาลา
หักงวงอายาลา
เตะน้ำมาเลย หักงวงอายาลา แบบนี้แหละที่ทำให้เป็นผู้ชนะ ครับครูปักษาแหวกลังต่อยน้ำไป
ลุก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 ก่อนลุกก่อนไปยอมเขา
ไม่เดินแล้วไม่เดิน
นักมวยเหรอ
มือกูเนี่ยมันไม่เดินแล้วเลือดไม่เดินแล้วออกเลย
ใครมามัดแน่นจังวะ
เออเออแกแกให้นึง พี่ครับครูนายสุดยอดมาก จำได้ไหมจระเข้ฟาดหางเตะไปที่จุดตายคู่ต่อสู้อย่าให้เขาตั้งตัว มองจังหวะเตะไปอย่าให้เขาตั้งตัว
อุ้ย อุ้ยครูครูครูเฮ้ยเฮ้ยครูเดี๋ยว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 ครูเฮ้ย กูว่า ต้องผายปอดไอ้ปอนผายปอด ผายปอดไอ้ปอนผายปอด ปอนผายปอด ผายปอด เฮ้ย
ไม่ฟื้นไม่ฟื้น
มันเหม็นจริงว่ะพี่ไอ้เหี้ยจริง
ครูไม่ฟื้นหามหาม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ต้อง หามหามอุ้ยหนักด้วยไอ้ปอน
อุ้ยครูครูล้างตูดมั้งนะ
มึงเคลียร์ครูมึงมาเคลียร์กูก่อนเด้โอ้โหเวรจิบหาย
พี่บี้ เอามาล้างหน่อย
อ๋อ โอ้อันนี้ดีเว้ย สบู่อาเซปโซสูตร original ช่วยชำระล้างแบคทีเรียและเชื้อโรคสาเหตุของปัญหาผิวหนังต่างๆใช้เป็นประจำกลิ่นรักแร้เนี่ยหายเกลี้ยง ช่วยลดสิวที่หลังได้ด้วยก๊อฟไม่เชื่อดิลองดมดู
อย่าบอกนะว่าพี่เอาสบู่เนี้ยถูจักรแล้พี่อ่ะ
อ้าวใช่ ถูเท้าด้วย ช่วยลดน้ำกัดเท้าด้วยนะก๊อฟ ไปละ
เต็มหน้าเลย
Ladies and gentlemen and the king and the King Kong และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับแมตช์พิเศษของเดอะสกาฟิล์มของเรา ขอแนะนำนักชกฝ่ายสีเขียวของเราประวัติการชกของเขานั้นชกมาแล้ว เก้าสิบเก้า ครั้ง แพ้น็อกมันซะทุกครั้ง เขาก็คือบ้าเดอะสกีบี้เดอะสกา ส่วนผู้ท้าชิงของเราในครั้งนี้นั้นประวัติการชกของเขาชกมาแล้วหนึ่งร้อยครั้งแพ้น็อกเก้าสิบเก้าครั้งส่วนแมตช์สุดท้ายก่อนจะมาชกกับคุณบี้นั้นทำนักมวยคู่ต่อสู้ตายคาเวที เขาก็คือบัวเพื่อนเขื่อนตา
บัวเพื่อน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 
เฮ้ยเชื่อพี่ดิ
เอาละเดี๋ยวถ้านักมวยทั้งสองฝ่ายพร้อมกันแล้วขอเชิญกรรมการครับขอเชิญกรรมการครับอ่า แมตช์สำคัญดีนะฮะ
เชิญนักมวยสองข้างกลางสนามครับ ต่อยดีมีน้ำใจไม่กัดไม่ต่อยใต้เข็มขัด ไม่ด่าพ่อเราแม่เข้าใจ โอเคเชิญเข้ามุมครับ
เอาละครับเข้าสู่ยกที่หนึ่งเราเข้ามา แหมแมตช์อย่างนี้ต้องมีพริตตี้
อุ้ยอุ้ยมีเขินมีเขิน เอาละเว้ย นี่เป็นโอกาสเดียวในชีวิตของมึงนะเว้ยมึงต้องเอาให้ได้ฆ่ามันให้ตายกระทืบมันให้ตายคาตีน เอาให้นะเว้ย
ใครฆ่าใครวะ
ฮะนี่ไงเราต้องฆ่ามันเฮ้ย
ปาดคอทำไมพี่
ฮะ
ปาดคอทำไม
เขาขู่
อ๋อ
เราขู่คืน
ครับขอเชิญนักมวยกลางสนามครับ ยกที่หนึ่งชก
เฮ้ยอาจารย์ปอเปียสอนไว้ต้องทำให้สับสนเฮ้ย
โอ้ย เอ้ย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  เอ้ยงงแล้วงงงงงงเอ้ยโอ้ยอุ้ยดอกที่หนึ่งดอกที่หนึ่งวะดอกที่หนึ่งวะอุ้ยตั้งลำ ยีไป อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วไปไปอุ้ยดอกดอกที่สองมาแล้วดอกที่สองดอกที่สองขึ้นลำขึ้นลำไปโอ้ยเบรกเบรกโอ้ยไป เฮ้ยดีว่ะทีฮะ
เอาอะไรมันมันถีบจริงอ่ะ
เฮ้ยรักมวยมวยเออโอ้ยไปจุดพุทโธจะออก เฮ้ยอุ้ยตู้เลยประตูตู้เลยดิวะตู้เลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะสบายแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไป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 
ชก
เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยหุบวงในหุบวงในเอ้ยเฮ้ยเข้าไปดิมึงเข้าไปสิวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยแดง ไม่เอา โอ้ย เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน สู้ก่อน เฮ้ย
พี่พี่สู้สู้
เฮ้ย
สู้ๆค่ะ
มีกำลังใจแล้วเออ
เพื่อเก๋ไก๋
ชก
ต้องใช้ท่าไม้ตายสามท่า ท่าแรกหักงวงอายาลา
ไป
ท่าที่สอง ปักษาแหวกลัง ปักษาแหวกลัง ไป เฮ้ย
มึงจะเอาไหมตังอะมึงจะเอาไหมตัง ถ้าต่อไปมันจะเตะจระเข้ฟาดหางมึงมึงจับคางไว้แล้วมึงก็ปิดจมมันเลยพันเด็ดศึกมันให้ได้ไม่งั้นมึงไม่ต้องเอาตังค์รู้ไหม เฮ้ย เอาเอากลับมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยชก
ท่าที่สามจำได้ไหมจระเข้ฟาดหางเตะไปที่จุดตายคู่ต่อสู้อย่าให้เขาตั้งตัวเตะไปอย่าให้เขาตั้งตัว
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเฮ้ยลุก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 เลยไหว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 ยังไหวไหวมึงจับอะไรเยอะแยะเราไปให้เขาชกกันเออ
พี่บี้ สู้ๆนะ
เฮ้ยแกไม่ล้มแกไม่ล้มแกไม่ล้มเลยแกไม่ล้มเอาต่อเว้ย แกไหวพี่เขาบอกไหว โอ้ยกูว่าอย่างนี้แล้วล่ะอ่ะมากูว่า มึงต่อยกูสักทีนี่
บรรยากาศแบบนี้ มันทำให้พี่นึกถึง บ้านทรายทอง
พี่บูบี้คะเซ็นลาออกซะเถอะอย่าอยู่ให้พวกมันโขกสับอีกเลยค่ะ
เซ็นเลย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 
ไอ้บี้วันนี้วันตายของมึง